โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้โห
บ แหมมาไวเหลือเกินนะฮะ
5 4 3 2 สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
ค่ะ
บาสครับ
ค่ะ
ครับแม็กกี้ครับผม
เราไม่ต้องเรียกพี่โจฮันกับน้องนอน
เออ
เ
เออ
หรอ
ออพี่จอยกับน้องน็อตเฉย
ก็ได้มาออกงานมาออกงาน
ไม่ใช่วันนี้เป็นแม็กกี้กับบาสครับ
เป็นยังไงผ่านไปได้แบบช่วงระยะหนึ่ง
ก็ตอนนี้ผ่านมา 9 EP
9 EP ครับผม
อ๋อผ่านมา 9 EP
ครับ
เออ
กำลังเข้า EP ที่ 10
กำลัง
เออ
นะครับ
เข้มข้นช่วงนี้กำลัง
แต่
ใช่กำลังเข้มข้นเลย
เข้มข้น
ว่าการเดินทางความรักของคุณมันมาประมาณนึงแล้วนะเออ
ใช่ก็ เพิ่งเริ่ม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 
ของเราเพิ่งเริ่มของเราประมาณ3 EP
ใช่พอโจฮันเริ่มจะรุกนิดนึงละ
เฮ้ย
เริ่มแบบอดใจไม่ไหว <laughs>
เริ่ม
ยังไงยังไงน้องน็อตคนซึนไม่รู้เรื่องอะไรเลย
น้องนอนซึนต่อไปครับจนกว่าพี่โจฮันเขาจะลุกมาถึง
เออ
เออเอาเว้ย
มันจะเมื่อไหร่ล่ะ
ครับ
มันจะเมื่อไหร่ล่ะ
คิดว่า EP ที่ 10 อาจจะรู้เรื่องมากขึ้น
ผมว่าภายในซีซั่นนี้แหละครับ
เอ้ยก็แน่นอนอยู่แล้วดิ
อ๋อก็แน่นอน
เอออย่าง EP ที่9ผ่านไปอะเนอะมันก็แบบมีความแบบเอ้ยไม่พอใจเอาเขามาบ้านเลยอย่างงี้
ก็ มันหงุดหงิดอ่ะ
เออ
มันก็ต้องแบบอยู่ใกล้ไม้ใกล้มือหน่อย
คิดถึงพูดอย่างนี้
อ๋อโทษครับโทษครับโทษครับ
พี่จงหันมันเป็นยังไงมันรวยแล้วมันยิงเงินขึ้นฟ้าอย่างเดียวเลยเหรอ
คือยิงเงินมาหาแม็กบ้างก็ได้
เออจริงๆ
<laughs> ไม่คือเขาก็มีนิสัยแบบส่วนตัวที่ค่อนข้างแบบใช้เงินแก้ปัญหา
เออแล้วเราล่ะ ชีวิตจริงเราใช้ใจแก้ปัญหาไง
อ่าโอเค
ถูกเราใช้ความสุขแก้ปัญหา
อ่า
เป็นไงทำงานร่วมกัน
อุ้ย happy มาก
happy สุดๆครับ
happy มากครับผมไม่คิดเหมือนกันว่าจะเจอคนประเภทเดียวกันนะฮะ
นั่นดิ เหมือนกันเกินบางที
<laughs> ใช่ก็ happy happy
เออเชื่อ เชื่อเชื่ออันนี้เชื่อ
เชื่อด้วย
เชื่อด้วย
อะไรที่แบบว่ายากที่สุดในการทำงานด้วยกัน
ความง่วง
ยากที่สุดเหรอ <laughs> ความเวลาสมมติว่า
ความง่วง
มันต้องกั้นขำปะ
มันถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ใช่ทำไงก็ได้ให้ไม่ขำคือแบบมันต้องเตะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบ่บอันนั้นมันยากสุดละ
ใช ด้วยความที่พี่โจฮันเขาจะนิ่งๆแต่เราอ่ะจะกวนประสาทอยู่เสมอนะฮะ
ใช่ ใช่ก็เลยแบบว่า
มันก็ต้องมีการ
พอมันต้องถ่ายกันจริงๆมันก็เลยต้องใช้สติใช้สมาธินิดนึงฮะ
มันต้องฮึบกันอย่างมากครับ
เรียกได้ว่าแต่ว่าอันนี้บาสดูเหมือนเล่นเป็นตัวเองนะ
จริงๆแล้ว
อุ้ยแต่ถ้าเกิดดูดีๆจะคล้ายแต่ว่าไม่เหมือน 100% ใช่
แต่ว่าไม่ใช่
เออแต่มีความแบบน่ารักไ
คล้าย น
อ่
ง
ะก็ถูก
า แล้วมันอยู่ที่ ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
<laughs> มันอยู่ที่อะไรอยู่ที่อะไร
น่ารักแค่ไหนพี่แม็กซ์น่ารักแค่ไหน
นั่นนะ ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่นะ
น่ารักแบบทรงผมที่ตัดให้ปะ
อันนี้ตัวจริงอันนี้อันนี้ตัวจริงอันนี้ทรงผมใหม่อันไหนคุณหมุนหน่อยสิคุณหมุนหน่อยสิอ๋อพอ
นี่ทรงผมใหม่นะครับ ทรงผมใหม่นะครับ
เออ
ก็
ผมเป็นยังไงคะรีวิวหน่อยนะ
มิติดีเวอร์อ่ะคือแบบ
<laughs>
รีวิวช่างเลยคะช่างเป็นไงคะ
โอ้โห
ผม นะ
คือไม่เคยเห็นใครตัดผมเรียงได้สวยขนาดนี้ครับ
เออ
นี่ก็
ตัดแค่ผมเนอะไม่ตัดใจ
เฮ้ยแต่ว่า เออ
เนี่ยต้องดูหน้าผู้จัดการอยู่หน้าผู้จัดการแบบ
<laughs>
เป็นเบื่อเหรอ
เบื่อแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ก็สัญญาอะไรไว้เราก็ให้ตามสัญญา
สัญญาอะไรอ่ะเรารู้ได้
ถูก
คือผมก็แบบว่า
ไง สัญญาจะรักเธอตลอดไป
เงยไม่ใช่
<laughs> คุณก็
ชงเก่งเหลือเกิน
<laughs>
ไม่เราแบบเราเซอร์ไพรส์เขามากนะรู้ป่ะเวลาทุกครั้งที่เราดูเราพยายามกั้นขำแบบกั้นขำตลอดอ่ะ
อ่า
ทุกครั้ง
แล้วมันกั้นอยู่ไหมครับ
มันก็ไม่ค่อยอยู่วะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่เราไม่ได้กั้นขำบาสเรากั้นขำแม็กเรารู้สึกแบบ
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าเราซีนที่จินเรามันติดตาเราตลอด
เอาพี่จีนเหรอ
พี่จิน
แต่เธออย่าทำซีเธอเป็นคนหล่อแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเคโจฮัน
ไม่ได้ไม่ได้
เราเป็นพระเอกนะ
มา
ต้องติดหล่อนิดนึงฮะ
เราเป็นพระเอกเราเป็นพระเอกเราทำดีๆพี่โจฮันไหนก็แบบขอแบบสับแบบพี่โจฮันได้ไหม
ได้
อ่าโอเค
พี่โจฮันคะยังไงคะ
เฮ้ยพี่โจฮันกลับมาก่อนพี่
เฮ้ยกลับมาก่อน
กลับมาก่อนพี่
โจฮันเป็นงี้โจฮันเป็นงี้
เออพี่โจฮันช่วยรีวิวช่างตัดผมหน่อยคะว่าเป็นยังไงคะพี่
โจฮันเป็นอย่างนี้ไม่สนใจอะไร
ก็พอตัดได้บ้างครับก็ตัดดีก็ตัดเก่งดีนะ
เออ
ก็จะว่าจะให้ติปสัก2-3 ล้าน
สองสามซ้ายสองสามซ้ายนะ
2-3ล้าน
เราเห็นไหมเราก็เข้าเวรตลกละ
ก็2-3 ล้าน2-3
เนี่ย
เออแบบพี่โจฮันแบบน้องๆชอบไหมคะชอบไหมคะ
ล้าน
ก็ชอบครับ
ซื้อเลยไหมคะพี่โจฮันซื้อร้านเลย
ซื้ออะไรนะฮะ
ซื้อร้านซื้อร้าน ซื้อร้านตัดผม
ซื้อให้ใครครับ
ให้น้องรอดเลย
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับพี่
ฝากโจฮันด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณอ่ะ
เออแล้วมันจะมีแบบความหวานมันจะเป็นดีกรีเพิ่มไประดับไหนเพราะว่าคู่เพื่อนคุณตอนนี้เขาแบบหวานไม่แผ่วเลยนะ
คู่อิสเตอร์ฮิลใช่ไหมฮะคือเขาจะเป็นแนวโรแมนติก
อ่า โรแมนติกมาก
ของเราก็จะค่อยๆ ค่อยๆเขาเรียกว่าอะไรคลายปมดีกว่า
ค่อยๆคลายปม
มันจะมีบางปมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่อยๆคลายไป
อ่า หวานคนละแบบแน
ถูก่ถ้าเกิดหวานกันรับจะไหวหรือเปล่า
เออระวังฮอปไม่ไหวนะเออ
เราเอายังไงอ่ะรีวิวหน่อยพี่อยากรู้
มันก็จะ spoil อะดิถ้าสมมติรีวิวไปก่อนอ่ะเอออยากให้ไปรอดูในซีรีส์
เออ เออแล้วความสัมพันธ์เราหวานไหม
หมายถึงว่า
พันธ์ชีวิตจริงเราหวาน
แม็กกับบาสอะนะ
เออ
หวานกี่โมง
โอ้โห ใส่กันทุกวันอ่ะ
หวานนั่นสิ
ก็เห็น
ตีกันตีกันตีกันทุกวัน
อยู่แหละว่าอะไรก็หยุ่มหยุ่มกันรักกันแบบ
อ่ะหยุ่ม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 
<laughs> ไม่แต่ว่ามันเป็นความผมว่ามันคือความสบายใจแหละมันทำได้อย่างนี้เพราะว่ามันสบายใจ
ใช่ ถูก
สบายใจแค่ไหน
ก็ทุกคนเห็นมันไปสุดขนาดไหนอ่ะมันก็น่าจะสบายใจประมาณนั้นนะ
<laughs> จริง มันมีมากกว่านี้อีกเหรอ
เออแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดแบบว่าผ่านเรื่องนี้ไปเรามีโอกาสเห็นงานคู่
อ๋อ
ต้อง
ก็ต้องฝาก
ต้องดูผู้ใหญ่ต้องดูทางผู้ใหญ่ด้วยเพราะจริงๆ
ผู้ใหญ่ ใจดี
เราปักมาตอนแรกอ่ะเราก็คิดว่าแบบจะเป็น
พูดไปเลยพูดไปเลยขอ
ขนาดนี้แล้ว
เออ
เราเรตติ้งดีมันต้องขอ
ก็
ครับฝากผู้ใหญ่ทุกท่าน
ฝากผู้ใหญ่ใจดีฝากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมถ้า
ครับพิจารณาพวกเราด้วย
ใครสนใจนะครับ
นะ
ก็ดูเบื้องหน้าเป็นแถวๆนี้
ครับผม
เบื้องหลังยิ่งกว่านี้เยอะนะครับยังไงก็ฝากด้วยครับ
ครับ พิจารณา พวกเราด้วยครับ
ไปขอให้ว่าบีเขาตัดเบื้องหลังคู่นี้มาเยอะๆได้ไหม
<laughs>
<laughs> อ่า
ต้องฝากวาบิด้วยนะครับวาบิอยู่ไหนฮะฝากด้วยนะครับ
บาบี้ ฝากด้วยนะครับ
แล้วส่งสารให้พี่นิวนะคะ
<laughs> ใช่ครับฝากพี่นิวด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
อ่ะงั้นขอแบบฝากซีรีส์แบบโจฮันนอร์ทเราอยากขำเราต้องฮึก
ขำอะไรอ่ะนี่ฮึบแล้วขำอะไรกัน
คนอื่นขับนำก่อนนะเอาจริงๆ
เอาไปหนึ่งไปหนึ่ง
ห้า
เออเออเออ
อ๋อต้องจกกระเป๋าโอเค เห็นไหมข้างในเห็นไหม
จะจกกระเป๋า จะเอาจกกระเป๋าจกข้าวเหนียวเอาเงี้ย
<laughs> กระเป๋าดีกว่ากระเป๋าดีกว่า
อ๋อโอเคโอเค ก็ใครที่อยากดูนะครับยังไงก็ฝากด้วย Forever You Project นะครับผมพอรักนำทางฝากทั้งโจฮันฝากทั้งนอตเลยนะครับยังไงก็เจอกัน
ถูก
นะทุกวันพฤหัส
สองทุ่มครึ่งครับ
เฮ้ยไม่ต้องคุณไม่ต้องโจฮันดิ
อ๋อโอเค สองทุ่มครึ่งครับผมทาง GMM 25ครับ
พูดเสร็จแล้วยกแก้วน้ำดื่มเลยนะ
น้ำอยู่ไหน
คือ
อ๋อโอเค
เออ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 
อะไรอ่ะ
<laughs> เขาให้ทำอะไรอ่ะ
เขาทำอะไรอ่ะฝาก
แบบน้องๆแบบภาษาเหนือดิ
ฝาก Forever You Project ตัวนะครับผมกู้วันพฤหัสนะครับสองทุ่ม สองทุ่มเกิง
ส่งซุ้มเกิง
สองทุ่มเกิงครับผมยังไงก็มาดูตัวนะครับทางช่อง GMM 25นะครับผมแล้วก็พอย้อนหลังได้ทาง VTV นะครับสามทุ่มเกิงครับ
สามทุ่มเกิงอยากจะช่วยแต่ช่วยไม่ได้จริงๆ
ได้ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ